ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับให้สังเกตดีๆดูนะครับ
ครับวันนี้เกษตรทำกินพาตะลุยไปดูอะโวคาโด
อะโวคาโดทุกต้นที่เนี้ยที่ตั้งอยู่ในในใน
ที่เกษตรที่สูง
ห้องประชุมเนี่ย
พบพระนะฮะหรือว่าชื่อเป็นทางการก็คือศูนย์
ออกลูกทุกต้นและที่สำคัญไม่ได้ปลูกใน
ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเกษตร
ในพื้นดินนะครับปลูกในกระถางในวัสดุปลูกอาจารย์มีเทคนิคอะไรหรือว่าใครๆปลูกก็ออกลูกได้
จังหวัด ตากนะฮะ นี่นะฮะ
มีคำแนะนำ
อาจ
คือ
ไหมครับ
อาจจะเป็นเพราะสภาพ
นี่
เนี่ย
แวดล้อม
ไงครับ
คือผู้อำนวยการศูนย์ฮะเนี่ยนะ
เหมาะสม แล้วก็ มีระบบรากที่แข็งแรงช่วยกันหาอาหารเนาะก็สามารถติดผลในใน
เนี่ยแนะนำ สายพันธุ์ต่างๆนะฮะ
กระถางได้
นี่คือผอ.
ศูนย์เกษตรที่สูงจังหวัดตากครับอาจารย์แนะนำเลยครับ
ศูนย์เกษตรที่สูงของจังหวัดตากก็จะบอก ให้
จริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเราเราใช้กิ่งยอด
ให้ปลูกอะโวคาโดพูด ลูกดกนะทำยังไง
ที่ มาจากต้นที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีฮอร์โมนพืช
ครับ
มีความแข็งแรงสมบูรณ์อะไรต่างๆ เมื่อนำมาเสียบเข้ากับ
อ๋อนี่คือเทคนิคฮะเทคนิคในการทำ
ต้นตอ นะครับต้นตอที่สมบูรณ์แข็งแรงและเรายังได้ทำการเสริมรากเข้าไปเนี่ย
อะโวคาโดให้ออกลูก
ครับ
เพราะฉะนั้นต้นก็จะมีความสมบูรณ์แข็งแรงครับ
เร็ว
สามารถดูดอาหารขึ้นมานะครับ แล้วก็เลี้ยงลำต้นสามารถติดผลได้ ปีที่แล้วเนี่ยผมได้ทานแลมแฮสในกระถางด้วย
อาจารย์หันแลมแฮทในกระถางแล้ว
ใช่
โอ้โหแลมแฮทคือแนะนำหน่อยครับอะโวคาโดสายพันธุ์
แลมแฮส ก็เป็นสายพันธุ์การค้าที่เป็นที่รู้จักอีกตัวหนึ่งที่
นี่นะฮะ สังเกตดู
ติด
มาจากอเมริกา
หลายๆกระถางฮะ
อเมริกาแล้วก็
อเมริกา
นี่หลายๆกระถางนี่ก็ดกฮะ
แล้วก็ออกผลทีหลังแฮส
นี่หลายๆกระถางเอามาออกลูกในกระถาง
ครับ
อ่าเป็นแฮทจากอเมริกาคือแลมแฮทนะครับอัน
เลยนะ นี่นะ
ครับ
นี้ก็ก็มีเซอร์ไพรส์นะครับแลมแฮทของอาจารย์ก็มีเซอร์ไพรส์อาจารย์
นี่นะ นี่ก็ใช่นะ
แล้วเราสามารถที่ปลูกแบบนี้ในกระถางเนี้ยเอาไว้ได้นานขนาดไหนปีนี้ออกลูกแล้วปีหน้าควรทำยังไงหรือจะปล่อยให้ออกลูกตรงนี้ได้อีกหรือต้องทำ
อันนี้ก็หลักง่ายๆนะฮะก็หลักง่ายๆก็คือการที่จะให้ อะโวคาโดออกลูก ในกระถางเร็วนะฮะก็
อยู่อยู่ที่เราครับว่าเราเราจะจะดูแลเขายังไงถ้าบางคนอาจจะปลูกในวงบ่อเล็กๆขนาดแปดสิบเซนก็ได้หรือห้าสิบเซนก็ได้
คือคล้ายๆกับมะนาวเนี่ยนะฮะคือเราเอา ต้น ต้นที่เรามาทำกิ่งตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงตรงนี้เขาจะเสริมเสริมรากนะ
แค่นี้ก็ออกลูกแล้วออกลูกได้ปีละสามเดือนออกลูกได้ดีเลย
การเสริมรากเข้ามาเนี่ยเมื่อกี้
โอ้
ผอ.
เป็นตามพันธุ์ปีละสามเดือนอันนี้เป็นสายพันธุ์ที่
เขาบอกว่าเพื่อต้องการให้อะโวคาโดเนี่ย
ที่
โตเร็วนะฮะเสริมรากก็ไม่ยากปลูกต้น
นำเข้ามา
อ่าทีนี้ถ้าเกิดปั๊บอาจารย์เจอแน่เลย
ก่อน แล้วก็ปลูกอีกอีกอันหนึ่ง แทรกแล้วก็มาทับกิ่งประทับกัน
หลายๆคนไม่เจอเอาลูกเต็มต้นเลย
นะนี่นะก็ทำแบบทุเรียนนะฮะ
แล้วอยู่ๆผมเทกระถาง ก็ปล่อยเป็นลูกไว้อย่างนั้นแหละอยู่ๆมันก็ตาย
แล้วก็พอได้ต้น
มันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วควรจะทำยังไงให้มันไม่ตาย
ได้ต้นต้นต้นตอแล้วฮะเราก็เอา
จริงๆเราไม่ค่อยเจอ
กิ่งอะโวคาโดที่ออกผลผลิตแล้วนะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูเป็นกรณีไปว่า
คือกิ่งแก่แล้วที่ออกผลผลิตออกมาแล้วเนี่ย
เกิดจากแมลงกินรากหรือเปล่านะครับเกิดจาก
เรามาเสียบ พอมาเสียบเข้ามากิ่งที่ที่ที่เราเสียบเนี่ยนะพอถึงเวลามันจะออกผลผลิต
ดินแน่นน้ำท่วมขังไหม
มันดกไปไหม
มันจะออกมาเร็วนะนี่คือหลักการง่ายๆในการ
มันดกเกินไปจนต้นโทรมหรือเปล่าอะไรอย่าง
อ่า
ให้อะโว
เงี้ยครับ
ครับก็ก็
คาโดออกผลเร็ว
ก็เก็บไว้หมดเลย
ที่
มีประมาณร้อยกว่าลูกก็เอาไว้หมดเลย
ครับ ใช่อันนั้นโทรมแน่นอนโทรมแน่นอน
ที่ในกระถางเลยนะฮะเพราะผอ.บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็ได้
นะครับจากนั้นแนะนำว่าต้องเด็ด
ต้นหนึ่งก็
กิน
ลูกออก
ใช่ต้นหนึ่งก็ควรไม่เกินสองสามผลนั่นแหละ
อะโวคาโดที่ปลูกในกระถางมาแล้วนะฮะก็คือให้หลักง่ายๆก็คือว่า
เอาไว้แค่นั้นเอาไว้
ครับ
เอา
เอาไว้ดูเฉย
แต่ถ้าวงวงบ่อก็หลักสิบพอ
เอากิ่งพันธุ์ที่เราจะเสียบยอดนะฮะที่เราจะเสียบเข้ามานี่
ครับ โอ้นี่คือเทคนิคการ
มาจากกิ่งที่ออกผลผลิตแล้วนะฮะ
ปลูกอะโวคาโดใน
พอออกผลผลิตมาก็ถึงเวลาออกผลผลิต
วัสดุปลูกในในใน
กิ่งที่เราเสียบใหม่เนี่ยก็จะออกผลออกมานะก็ทำให้เรา
กระถางนะครับในกระถางหรือในเข่ง
ครับปลูกเข่ง
ได้กิน
ก็
ก็ดี
อะโวคาโดได้เร็วขึ้นนะปลูกในกระถางก็กินได้แล้วครับ
ดูแลอาจารย์ นะครับก็สบายดี อยากให้อาจารย์พาชมสวนนะครับ